สวัสดีครับ ผม พามาดู แบบก่อสร้างนะครับ แบบก่อสร้างอพาร์ตเมนต์4ชั้น36ห้องนะครับ อันนี้กำลังทำการก่อสร้างอยู่นะครับ อันนี้ ก็รอดูผมอัปเดตความเคลื่อนไหว การก่อสร้างอยู่เรื่อยๆนะครับ มัน ตึกนี้ก็ถือว่าเป็นครูนะครับ เพราะว่าได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเลยแหละครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนอะไรหลายๆอย่างครับ ก็ตอนนี้งานโครงสร้างครับขึ้นชั้น2แล้วครับ อันนี้ผมให้ดูแบบโดยรอบนะ โดยรอบประมาณนี้ครับ ชั้นแรกจะเป็นพวกรับแขกนะครับ พวกโซนต้อนรับ ชั้น2ก็จะเป็นโซนห้องพักนะครับ ห้องพักชั้นละ12ห้อง 3ชั้นก็36ห้องนะครับ ชั้นบนก็เป็นชั้นดาดฟ้าเก็บพวกถังน้ำนะครับ ก็คือถังน้ำมีถังน้ำด้านล่างนะครับ สต็อกแล้วก็ปั๊มขึ้นไปข้างบนนะครับ หลังคาเป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับ ก็หุ้มฉนวนกันความร้อนนะครับ อันนี้มาดูแปลนชั้น1กันนะครับ อันนี้มีที่จอดรถใหญ่ อยู่ครับ มีจอดได้หลายคันอยู่ครับ อันนี้ อันขาวๆด้านหน้าตึกนี่คือ เป็นเซเว่นนะครับ ก็คืออพาร์ตเมนต์ติดเซเว่นครับ จุดขายคือเซเว่นนะครับ ส่วนข้างตึกนี่คือเป็นอาคารใกล้เคียงนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นโถงทางเดินนะครับ ใหญ่มากครับ มีปลูกต้นไม้กลางตึกด้วยครับ ก็มีทางแรมนะครับ ทางเดินคนพิการนะครับ เผื่อ เข็นรถเข็นอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ชั้น2นะครับ ชั้น2ขึ้นบันไดมาก็จะเป็นโถงทางเดินนะครับ มีลิฟต์อยู่ข้างบันไดนะครับ อันนี้ลิฟต์ ห้องนอนก็ประกอบไปด้วยห้องน้ำกับระเบียงนะครับ ทั้งหมดก็ โซนนี้ก็จะเป็น ถังน้ำนะครับถังเก็บน้ำนะครับปั๊มขึ้นไปข้างบนนะครับ อันนี้ถังเก็บน้ำชั้นล่างนะครับ ก็คือใช้เฉพาะชั้นหนึ่งนะครับส่วนชั้น2 3 4นี่คือจะใช้ถังเก็บน้ำด้านบนนะครับ ชั้น2ก็เหมือนกันเลยครับแบบเหมือนกันเลยครับบันไดลิฟต์อะไรแล้วก็ห้อง12ห้องนะครับ ก็เหมือนกันครับ ชั้น3มาก็เหมือนกันครับชั้น4มาก็เหมือนกันเลยครับแบบบล็อกเดียวกันครับ ก็ อันนี้ชั้นดาดฟ้านะครับก็มี อันนี้เป็นห้องเครื่องลิฟต์นะครับห้องเครื่องลิฟต์แล้วก็ลิฟต์ มีบันไดขึ้นมาชั้นดาดฟ้ามีถังเก็บน้ำมีระบบปั๊มน้ำจะอยู่ชั้นดาดฟ้าด้วยนะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวแบบ อพาร์ตเมนต์เพียงเท่านี้นะครับ ก็คือถ้าใครอยากมีอพาร์ตเมนต์ก็ ต้องออกแบบให้เข้ากับโฉนดที่ดินนะครับอันนี้โฉนดมันเอียงก็เลยออกแบบไปเอียงตามโฉนดนะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่โฉนดครับ รูปแบบของอาคารนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็ติดตามรับชมการก่อสร้างด้วยนะครับ ก็ จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับ